สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรเป็นเรื่องสนุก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 ยี่สวัสดีครับ สวัสดีครับผมวันนี้ก็ตามงานจากเมื่อวานเมื่อวานเนี่ยเราตั้งใจที่พูดให้ฟังว่าเราตั้งใจจะทำสักสองต้นแต่พอปรากฏว่าทำเสร็จไปต้นแรกโหเหนื่อยไม่ไหวเหงื่อซกเลยเปียกเต็มตัว หมดเรี่ยวหมดแรงมือนี่กำแทบไม่ได้เลยเพราะว่ามันใช้จอบมันต้องออกแรงเยอะนะครับวันนี้เราเลยลองปรับมาอีกต้นหนึ่งใกล้ๆกันนั่นแหละครับเราจะใช้เป็นพลั่วเราจะให้พลั่วแทงดินเข้าไปขอบของผิวมันน่าจะคมขึ้น แล้วก็การที่เอาดินมาวางกองอะไรมันน่าจะง่ายขึ้น โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะกลับไปทำกันแบบ ที่เราตั้งใจไว้นะครับ ก็คิดว่านะครับว่า ถ้ามันได้ผลจริงเนี่ย ภายใน สองเดือนเดือนสองเดือนเนี่ยเราจะเห็นชัดเลยนะครับ แต่ว่ากว่าจะทำเสร็จผมให้ให้เวลาตรงนี้ไว้ประมาณสักสัปดาห์หนึ่งหนึ่งสัปดาห์ก็ประมาณที่เจ็ดวันนะครับก็กะว่าเดี๋ยวตากแดดตากตากดินสัก สองสาม วันซึ่ง เมื่อวานกับวันนี้ไม่มีฝนมาเลยโชคดีเดี๋ยวถ้าวันนี้อีกวันนึงไม่มีฝนพรุ่งนี้มีลินลินหรือว่ามีหาใหญ่ สบายแล้วครับดินเขาก็จะเริ่มร่วนขึ้นเราก็จะเอาดินเนี่ยมาเคล้ารวมกันแล้วก็เติมอินทรีย์วัตถุที่เราเตรียมเอาไว้นะครับมาจัดการ คลุกดินปรุงดินแล้วก็เดี๋ยวใส่เข้าไปในร่องนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปที่ที่แปลงตรงที่ต้นกันเลยแล้วก็เดี๋ยวเอาพลั่วไปทำจัดการนะครับ หลังจากนั้นเราจะมาดูว่า เราจะดำเนินการอย่างไรต่อไปนะครับก็ เรียนพี่น้องเกษตรกรนักทุเรียนทั้งหลายแหล่ที่เป็นมือใหม่และมือเก่าว่า บางครั้งนะครับเราไปเจอต้นที่มีปัญหาเนี่ยใจจริงๆผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็ไม่อยากที่จะไปขุดเขาทิ้งหรอกครับ แต่การที่ไปฟื้นฟูมันก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่คิดว่าถ้าเราพอที่จะทำให้เขาได้ก็ลองดูครับ อย่างน้อยสุดก็ไม่ต้องไปเสียเวลามานั่งสร้างรากสร้างต้นสร้างอะไรกันใหม่รอกันอีก นะครับถ้าเกิดว่าเขาสามารถฟื้นตัวได้เร็วอย่างน้อยเราก็ทุ่นเวลาได้พอสมควร นะครับ ก็โอเคครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูกันในสวนเลยครับ สวัสดีครับ ไปขุดมาเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โห เหงื่อ เปียกซกเลย ครับ ก็ งวดนี้เราใช้พลั่ว คราวที่แล้วเราใช้จอบ ความแตกต่างก็คือพลั่วเหนื่อยน้อยกว่า อันดับแรกเป็นเพราะว่าวันนี้ไม่ค่อยมีแดดเมื่อวาน เมื่อวาน เมื่อวานเนาะ <laughs> เมื่อวานแดดจัดกว่า วันนี้แดดน้อยกว่า นะครับ แล้วก็พลั่วเนี่ย เขาลงหน้าเขาค่อนข้างคม เพราะฉะนั้นลงไปเนี่ยริ้วรอยในการบั้งร่องของเราเนี่ยมันจะชัดเจน แล้วก็สวยงาม แล้วก็ดินที่ขึ้นมาเนี่ยถ้าเป็นจอบเนี่ยบางทีมันต้องคุยๆแต่พลั่วเนี่ยมันสามารถเอาไปวางตรงโน้นตรงนี้ได้ ตรงโน้นตรงนี้ได้ การจัดระเบียบริมขอบ ริมขอบ ร่องที่เราขุดก็ถือว่าดีกว่า นะครับ ก็แล้วแต่ถนัดครับ ลองดูให้ทั้งสองอย่าง เมื่อกี้ไปขุดก็เจอ รากราก แขนงเขาออกมาไกลเหมือนกัน ไกลเหมือนกัน ก็เราพอดีเราโชคดีเราไม่ได้สับไว้รากมันหลุดออกมาก่อนเราก็โอเค เพราะว่าดินจังหวะงัดดินมันหลุดออกมาจากราก เราก็เลยปล่อยรากเขาไว้แบบนั้น ไม่ไม่ไปทำอันตรายรากเขา นะครับ จากนี้ไปก็เหมือนกันครับ ก็คงอาจจะต้องตากดินไว้สัก สองสาม วัน แล้วก็รอย่อยสลายดินเสร็จเรียบร้อยเติมอินทรีย์วัตถุปรุงดินเสร็จก็ยัดเข้าไปในร่องเหมือนเดิมเหยียบให้แน่น ลดน้ำแล้วก็เอาเศษหญ้าเศษฟางเศษต่างๆมาคลุมปิดเพื่อลดการสูญเสียความชื้นที่ผิวดิน นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็เฝ้าดูการเจริญเติบโต ซึ่งหลักการก็บอกไปคราวที่แล้วนะครับว่า เราต้องการ กระตุ้นการเกิดรากใหม่ แล้วก็เราต้องการที่จะเข้าไปดูปัญหาจริงๆ สังเกตไหมครับว่าสองหลุมนี้ที่ผมขุด ไม่มีปัญหารากพืชข้างเคียงอะไรมารบกวนเขาเลย ไม่มีเลย แม้กระทั่งรากหญ้าคงหญ้าคาก็ไม่มีเลย จะมีเห็นเป็นโคโลนีผักบุ้งนิดหน่อย ซึ่งผมว่าไม่ไม่เอฟเฟกต์ นะครับ นิดหน่อยเท่านั้นเอง แต่ว่าสิ่งที่ผมเห็นเหมือนกันสองหลุมก็คือมีราขาวๆ เนี่ยครับ ราตัวนี้แหละครับ ซึ่งไอ้ราขาวๆเนี่ย ผมก็อยากจะรู้จังเลย ใครพอมีข้อมูลตัวนี้แจ้งมาหน่อยนะครับ แต่ผมสังเกตว่าต้นไหนที่มีอาการพอขุดไปจะเจอราขาวๆนี่เป็นปื้นเลย ต้นที่ตายของผมเนี่ยมีเป็นแผ่นหนาเลยครับ เป็นโอ้โหต้องบอกว่าเป็นเมืองหลวงของมันเลย ผมไม่รู้ว่ามันราอะไร เดี๋ยวอาจจะต้องเข้าไปเจอพรรคพวกเพื่อนฝูงเนี่ยจะส่งไปถามผู้รู้หน่อย ว่าใครเคยเจอไหมราแบบนี้หรือมันจะมีเฉพาะในในเขตนาข้าวเรา แต่ถ้าเกิดว่าเราที่ผ่านมาของผมถ้ามีการใช้พวกกลุ่มไตรโคเดอร์มาผมว่ามันน่าจะช่วยได้เยอะ นะครับมันราเขียวมันน่าจะมาปราบไปราขาวพวกนี้ได้ นะครับไม่แน่เดี๋ยวเราลองดูแต่เราเดี๋ยวเราต้องอาจจะใช้เคมีกำจัดเชื้อราก่อน แล้วหลังจากนั้นทุกอย่างพอเรียบร้อยแล้วอาจจะเอาไตรโคเดอร์มามาเป็นตัว control ในแปลงนะครับ ก็จริงๆทิ้งไม่ได้หรอกครับของพวกนี้มันเป็นธรรมชาติของเขานะครับมันเป็นธรรมชาติของเขาเหงื่อไหลเข้าตาโอ้ย ความเหนื่อยมันอย่างนี้เนี่ยแต่กลางคืนนอนหลับสบายนะครับผมเมื่อคืนปวดแขนมากยกแทบไม่ขึ้นเลยกลางคืน นอนหลับไปก็ร้องโอยโอยโอย โอยเมื่อไหร่จะออกลูกให้เรากินโอย <laughs> ครับผมก็ ระหว่างที่ ขุดไปเสร็จก็เดินชมต้นมงต้นไม้ชมต้นทุเรียนไป ก็อันนึงก็เห็นสัญญาณดีว่าต้นที่ไม่ได้มีใบอ่อนไม่ได้มีอะไรแตกมาเลยที่ผ่านมาตอนนี้เริ่มมีตุ่มตาใบเยอะขึ้น นะครับเห็นตุ่มตาใบเยอะขึ้นแล้วก็ต้นที่เป็นเพสลาดก็เป็นใบแก่ที่มีคุณภาพต้นที่เป็นฝักดาบนะฮะหางปลาทูก็เป็นเพสลาดที่มีคุณภาพเพราะฉะนั้นถือว่าเรามา ในแนวทางที่ดีผมว่าถือว่ามันเป็นปัจจัยบวกนะครับ ลองทำดูครับอย่างน้อยสุดเนี่ยนะครับในแปลงหนึ่งแปลงของเราถ้ามันมีต้นแบบนี้บางทีเราเสียดายที่จะขุดทิ้งเนี่ย เราก็ลองมาฟื้นฟูกันดูนะครับว่าเราจะทำให้เขาฟื้นฟูได้ขนาดไหน นะครับและท้ายสุดนี้นะครับก็อยากให้พี่น้องเกษตรกรนักทุเรียนทุกท่าน อย่าลืมนะครับการพักผ่อนเป็นสิ่งสำคัญนะครับเตรียมเรี่ยวเตรียมเรี่ยวเตรียมแรงไว้ปะทะกับงานหนักนะครับหวังว่าเราได้มีโอกาสรับใช้ท่านคราวที่แล้วเราลืมขึ้น คิว อาร์ Code ตรงนี้ให้เออแต่เดี๋ยวงวดนี้จะขึ้นให้นะครับเอาไว้มาเป็นเพื่อนกันใน ไลน์ มาคุยกัน นะครับแล้วก็ส่งรูปส่งอะไรมาดูกันหรือว่าถ้าท่านไม่ต้องมีปัญหานะครับสวยอยากจะโชว์เอามาให้ผมดูครับ โชว์มาเดี๋ยวผมฝากให้พี่น้องเกษตรกรนักทุเรียนทุกท่านได้ดูว่าเออเนี่ย คนทำเก่งมันก็มีนะ <laughs> คนทำให้เขางามมันก็มีไม่ใช่ไม่มี นะครับจะได้ไว้เป็นกำลังใจกันสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านจงสนุกกับการเกษตรเพราะว่าเกษตรมันเป็นวิทยาศาสตร์นะครับสวัสดีครับ